ผมอ่าวันนี้อยู่กับ สามหกศูนย์ หน้ายื่นนะครับผม เนาะ คันนี้จะเป็นระบบหัวเด้งเนาะเดี๋ยวเราไปดูระบบกันเลย เสียงถอยครับผม อ่าแล้วก็ เดี๋ยวพาไปดูระบบเปิด เปิดบังฝุ่นเนาะ อ่าเดี๋ยวให้ดูทีมงานกันครับผม นี่นะครับผม เปิดผ้าใบครับ อ่า ผ้าบังฝุ่นครับผม แล้ว ผ้าบังฝุ่นตัวแม่ครับ อ่าเปิดผ้าใบตัวแม่ครับผม คันนี้ต้องลงมาเปิดเองเนาะ อ่าอันนี้ อันนี้จะเป็นท้ายตบนะครับผมไปดูท้ายตบ ครับผมท้ายตบเนาะเดี๋ยวเราไปเร็วๆเลยเนาะ อ่าเรามา test ระบบไฟกันนะครับผมระบบไฟมีสาม step นะครับผม step ที่หนึ่งนะครับผมอ่าดูไฟเลี้ยวก่อนนะครับผมไฟเลี้ยวนะครับ โอเคไฟพาหมากเนาะ โอเค step แรกนะครับผมจะเป็นไฟใต้ท้องแล้วก็ มิชลิน หน้ารถเนาะแล้วก็ ไฟที่ป้ายแล้วก็ไฟที่เสาธงนะครับผมนี่เสาธงมีไฟนะครับผมเป็นธงขยับเนาะ คันนี้เป็นระบบหัวเด้งนะครับผมอ่ามีเพลงฟังด้วย เดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังที่หลังแล้วกันแล้วเป็น step ที่สองนะครับผมเป็นเปิดไฟหน้าครับผมไฟต่ำเนาะ กับ ไฟสปอตไลท์นะครับผม step ที่สามครับผมเป็นมิชลินบนหัวเนาะแล้วก็ไฟสูงครับผม อ่า เปิดเพลงให้ฟังครับผม อ่าเดี๋ยว test หัวเด้งก่อนแล้วเปิดเพลงให้ฟังครับผม test ระบบหัวเด้งก่อนอ่าหัวโยกนะครับผม เนาะ ควันท่วมๆนะครับผม นี่ครับผมหัวเด้งเนาะ อ่า อ่าคันนี้มีเพลงฟังนะครับผมนี่
นั่งมองท้องฟ้าโหยหาคนอย่างเธอ จะมีบ้างไหมสักคนที่ดีต่อหัวใจ นั่งมองท้องฟ้าโหยหาคนอย่างเธอ แค่ใครสักคนดูแลซ่อมแซมแผลหัวใจ เย่เย่ปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่ายังไม่ลืมแฟนเก่าเคยทำบาปกรรมค่อนข้างรุนแรงและไม่กล้ามาแทนด้วยแฟนใหม่แต่วันนี้คงเปลี่ยนด้วยคนคนนี้เงินทองทั้งหมดนับรวมถึงนี้เอาไปให้หมด
ยาวไปยาวไปยาวไป
ยาวไปยาวไปครับผม
สนใจเป็นลูกสะใภ้แม่บอกง่ายๆเลยอย่าให้เวลาไอ้ลืมแฟนเขาแค่รอตอนนั้นนะปัญหาบัญชอนหัวใจอีกไม่นานเท่าไรพี่คงจะเจอตัวคนและขอบนบางพี่อยากใส่หัวไปและแต่คิดแบบเป็นอะไรพี่ยังใส่หัว